ทางโจทก์ทั้งสองก็มองว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นการเพียงแต่อาศัยในข้อกฎหมายเข้ามาซึ่งเราก็ต้องยอมรับในเมื่อกฎหมายเขียนไว้ ก็เป็นไปตามกระบวนการศาลต้องส่งไปยังศาลฎีกาก่อน นะครับ
ค่ะแล้วคุณสุเทพได้ฝากอะไรมามีแสดงความกังวลอะไรกับเรื่องนี้ไหมคะ
อ๋อไม่มีครับท่านสุเทพไม่ได้มีความกังวลมีการอะไรเพราะท่านก็ได้ แถลงตั้งแต่คราวก่อนหรือว่าได้ฝากมาหรือว่าได้บอกแล้วว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของศาล นะครับเราไม่อาจไปก้าวล่วงได้อย่างนั้น
แต่เชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งการเลื่อนครั้งสุดท้ายไหมคะ
เราอะปรารถนาเป็นอย่างนั้นแต่ทั้งนี้ต้องดูศาลฎีกาก่อน ว่าศาลฎีกาท่านจะให้ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับวินิจฉัยไหมหรือวินิจฉัยว่าขัดไม่ขัดอันนี้เป็นเรื่องที่ว่า อยู่ในอำนาจของศาลโดยเฉพาะ
ค่ะจะสอบถามความรู้ในทางกฎหมายนิดนึงค่ะมันมีเงื่อนไขอะไรที่จะทำให้มีการเลื่อนครั้งถัดไปได้อีกไหมคะ
อ๋อเรา ก็คือต้องดูคำร้องนี้ไงว่า ถ้าเกิดว่าศาลฎีกา อาจจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเสร็จ ก็ต้องมาอ่าน นะครับหรือถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดก็ต้องไปว่ากันใหม่ถ้าไม่ขัดก็ต้องอ่าน หรือถ้าศาลฎีกาเห็นว่าไม่สมควรส่ง ก็จะอ่าน นะครับแต่ทั้งนี้อยู่ในดุลพินิจของศาลฎีกา นะครับ
ขออนุญาตนิดนึงค่ะเข้าใจถูกไหมคะที่เขาบอกว่าเขารับสารภาพเนี่ยหมายถึงว่าเขารับสารภาพว่าเขาประพฤติไม่ชอบจริง
คือก็รับสารภาพคือคดีนี้โจทก์ ท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพฟ้องว่า นายธาริตปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบประมวลกฎหมายมาตรา157กลั่นแกล้งให้ ทั้งสองท่านต้องรับโทษในทางอาญามาตรา200นะครับ เพราะฉะนั้น กรณีนี้ ในคำร้องเนี่ยก็เห็นยื่นแต่เพียงว่ามาตรา157ไม่ได้ยื่นมาตรา200ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็เป็นเน้นหนักในเรื่องพระราชบัญญัติของปปช.ไอ้ข้อ28นะครับวงเล็บ2ที่บอกว่าปปช.มีอำนาจไต่สวน ข้าราชการที่ร่ำรวยผิดปกติปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอย่างเนี้ยก็เลยมาเขาเลยเอามาตรานี้มาโยง ว่าเมื่อเป็นอย่างเนี้ยอำนาจอยู่กับปปช.ไม่ได้อยู่กับ ราษฎรหรือเอกชนเนี่ยฟ้องกันเองได้ แต่ในขณะเดียวกัน กฎหมาย ก็ไม่ได้มีข้อห้ามว่าผู้ที่ได้ความเสียหายจากการถูกข้าราชการกลั่นแกล้งสามารถฟ้องเองได้ แล้วเท่าที่ผมทราบ เรื่องเหล่านี้เคยมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไว้ในหลายเรื่อง ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะเขียนว่าให้อัยการเป็นคนฟ้องแต่เอกชนก็ฟ้องกันเองได้ตามที่เคยติดตามนะครับแต่คดีนี้ก็ต้องรอต่อไปเพราะว่าข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องอาจจะแตกต่างกัน นะครับ
โอเคค่ะ